เพลงที่ไม่ได้ร้องนานแล้ว ทุกคนร้องได้ไหมอ่ะ โอเคมา
ไม่รู้จะผิดตรงไหนถ้าอยากเจอหัวใจและการหายใจไม่ดีในการในสายตาใคร ก็ไม่เห็นเป็นไรที่เขาเต็มใจจะรัก ก็ไม่เห็นทางเดินของใจมันอยู่ที่ไหนใครกันที่รู้จักรักก็คือรักไม่ได้ทำร้ายใคร
เยี่ยม
ก็แล้วผิดตรงไหนที่แค่ทำตามหัวใจ แค่ปล่อยใจให้ใจได้คือเจ้าของของมัน คนที่เขารักกันและฉันนั้นก็รักเขา ก็เลยเป็นทางเดินของใจเป็นไปได้ไหมให้มันเป็นของเราให้มีแค่เราขีดทางของเรานั้นได้ไหม
ว่าได้
อย่าเลยอย่าทำให้ความรักของเราต่างกัน ทั้งที่มันไม่เคยต่างกัน ก็เหมือนกันรักของเธอรักของฉันหรือรักที่ใครอย่าทำให้ความรักต้องมีเงื่อนไข แค่ รักเป็นเพียงแค่รักได้ไหม เหตุผลอะไรแค่ไหนช่วยทิ้งมันไปได้ไหมแค่มองว่าเรารักกันก็แค่เพียงเท่านั้นพอ
นี่อ่ะ
ให้รักที่มีรักถ้ามาจากหัวใจรักด้วยจิตใจด้วยใจที่แท้จริงมีจะรวยจนไร้ดี ไม่มีรักใดที่ต่างกัน
จำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
แค่เพียงลองมองกันด้วยใจอาจจะเข้าใจกันดีในสักวันว่าความรักมันงดงามเพราะมันไม่เกิดกับใคร อย่าเลยอย่าทำให้ความรักของเราต่างกัน ทั้งที่มันไม่เคยต่างกัน ก็เหมือนกันรักของเธอรักของฉันหรือรักที่ใครอย่าทำให้ความรักต้องมีเงื่อนไข แค่ รักเป็นเพียงแค่รักได้ไหม เหตุผลอะไรแค่ไหนช่วยทิ้งมันไปได้ไหมแค่มองว่าเรารักกันก็แค่เพียงเท่านั้นพอ
ผมสุดท้าย ผมสุดท้ายขอดังๆ ขอดังๆมาเอาให้เหมือนฮอเมื่อวานที่ฮอแตกเลยนะ มาว่าได้
อย่าเลยรอ ให้ความรักของเราต่างกัน ทั้งที่มันไม่เคยต่างกัน ก็เหมือนกันรักของเธอรักของฉันหรือรักที่ใครอย่าทำให้ความรักต้องมีเงื่อนไข แค่ให้รักมันเพียงแค่รักได้ไหม เหตุผลอะไรแค่ไหนช่วยทิ้งมันไปได้ไหมแค่มองว่าเรารักกัน เพียงเท่านั้นพอ
สุดยอด ขอบคุณครับอ่ะ